สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Axie Infinity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเลือกทีมเพื่อสร้างทีม Axie Infinity สำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ครับ วิดีโอนี้จะเป็นการสอน Fundamental ในการเลือกทีมอย่างเดียว วิดีโอหน้าผมจะเข้าไปเจาะลึกตัว Axie ที่ผมคิดว่าน่าสนใจ 5 ตัวให้ดูนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาวันนี้ผมเอามาจาก Official Guide แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆของ Axie Infinity มันเป็นข้อมูลที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ แล้วมันก็ยังมีข้อมูลอีกหลาย ๆ อย่างที่ผมอาจจะไม่ได้เอาเข้ามา เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ผมต้องบอกก่อนว่า Axie Infinity เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยง เพื่อน ๆ ทุกคนควรศึกษาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน และจำนวนเงินที่ลงทุนก็ควรเป็นจำนวนเงินที่เราจะทำใจได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเสียมันไป ก่อนอื่นผมจะมาให้ดูเว็บไซต์สำคัญสำคัญที่ผมใช้เวลาจะเลือกตัวหรือว่าเล่นเกม Axie นะครับ เว็บไซต์แรกชื่อว่า Axie World ครับ เข้ามามันจะมี list ของเว็บไซต์ต่างๆ ที่จะช่วยเราหาข้อมูลเรื่องตัว Axie ได้ครับ อันที่ผมใช้หลักๆ ตอนนี้มีอยู่ 3 อันครับ Card Explorer ซึ่ง Card Explorer ก็จะเป็นเว็บที่จะบอกการ์ดทั้งหมดในเกม Axie Infinity เราก็จะหาการ์ดในนี้ก่อนที่จะเอาไป search ใน Marketplace ก็ได้ เว็บไซต์ที่ 2 ที่ผมใช้ก็คือ Arena Leaderboard ครับ เว็บนี้จะมี list ของพวกผู้เล่นที่เป็นอันดับ top ของโลกอยู่ แล้วเราก็สามารถกดเข้าไปดูทีมเขาได้ อย่างเช่นอันดับ 4 ของโลกตอนนี้ เอลิจาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Axie to the Moon เราก็จะมาดูได้ครับว่าทีมที่เขาใช้ล่าสุดคือทีมอะไร แล้วทีมที่เขาใช้บ่อยที่สุดในการเล่นคืออะไร ถ้าเกิดใครอยากมาหาทีมตามโปรแล้วก็มาดูในนี้แล้วก็กดเข้าไปเพื่อซื้อตัวตามได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวนี้เป๊ะๆเพราะตัวนี้เป็นตัวของโปรอยู่ แต่ว่าเราก็มาดูการ์ด4ใบนี้ แล้วก็ไปหาใน Marketplace ตามเขาได้ครับ เว็บไซต์สุดท้ายที่ผมใช้ก็คือเว็บไซต์เป็น Breeding Calculator ครับ เว็บนี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอา ID ของ Axie อะไรก็ได้ 2 ตัวมา สมมุตินะครับผมเอาตัวมั่วๆจาก Marketplace 2 ตัว มันก็จะบอกผมครับว่าถ้าเกิดเราเอา 2 ตัวนี้มา breed กันลูกมันจะมีโอกาสออกมาเป็นอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวนี้มีโอกาส 50%ที่จะออกมาเป็นปาก Serious นะครับ แล้วก็ 37%ที่จะออกมาเป็น Scratties อันนี้ก็มีไว้ใช้สำหรับเวลาเราดูไข่หรือเวลาเราจะ breed ตัวเองนะครับ ต่อไปเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเป้าหมายในการเล่นแล้วก็ซื้อตัว Axie นี้เรามีไว้ทำไมครับ ผมแยกออกมาเป็น3 category ก็คือซื้อมาเก็งกำไร แล้วก็ซื้อมาเล่น PVP อย่างเดียวเพื่อเอา rank แล้วก็เอา slp กับ axs จาก Reward หรือว่าซื้อ มาเล่นทั้ง PVE แล้วก็ PVP เพื่อเอา Daily Bonus 50 slp ครับ ก่อนแรกคือถ้าเกิดซื้อมาเก็งกำไรใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาหาตัวที่มี supply ที่ limited หรือว่ามีจำนวนที่ limited มากๆ เพราะว่าอย่างเช่นดู Bitcoin มันมีอยู่ทั้งหมดได้แค่ 21 ล้านเหรียญ ราคามันก็เลยถึงขึ้น ส่วนถ้าเกิดเราไปดูเหรียญ ของ US ดอลลาร์ที่เขาปริ้นกันเยอะๆ ราคามันก็เลยยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ตอนนี้ครับ ผมเลือกไอเทมมาให้อยู่ 3 อย่างหลักๆ ที่เราสามารถซื้อได้ตอนนี้เพื่อที่จะเก็งกำไรนะครับ อันนี้ไม่ใช่ financial advice นะครับ เป็นแค่ เล่าให้ฟังเฉยๆ อย่างแรกก็คือ Mystic Axie ครับ Mystic Axie คืออะไร Mystic Axie ก็คือ Axie ปกตินั่นแหละครับ แต่ว่ามี skin ตัวปกติตอนนี้มีตั้งแต่ 5 Ethereum ไปจนถึง 100 200 Ethereum ครับ มันเป็น Axie เหมือนกับตัวของเราที่เล่นนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะมี Body Part ที่เป็น Mystic ตั้งแต่ 1 Mystic ไปจนถึง 4-5 Mystic ซึ่งถ้าเกิดยิ่งตัวไหนมี Mystic เยอะก็จะยิ่งราคาสูงครับ พวกตัว Mystic มัน release ออกมาตอนที่เกมเริ่ม เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถมีเพิ่มได้แล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถ breed ได้ด้วย ราคามันก็จะขึ้นอยู่กับ demand ที่เพิ่มขึ้นของคนเล่นเกม Axie อย่างเดียวครับ ตัวที่ 2 ก็คือเป็น Meocorp กับ Origin ครับ Origin Axie หรือว่าพวก Meocorp ก็คือ Axie ที่เป็น Axie แรก ๆ ในเกม เพราะว่า Axie ส่วนใหญ่มันก็เกิดมาจากการที่เรา breed พ่อและแม่มัน แต่ว่า Meocorp กับ Origin Axie เป็นตัวที่เราไปซื้อไข่มันจากเกมตอนที่เกมมันเริ่มเล่น เพื่อที่จะเอาตัวพวกนี้มา breed ครับ ยิ่งเป็น Origin Axie ที่ ไม่เคยโดน breed เลยก็จะยิ่งแพง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะหายากขึ้นไปทุกวันแล้วครับ อย่างสุดท้ายที่ล่าสุดเห็นราคาขึ้นมากๆก็คือ Land ครับ Land gameplay มันจะมาปลายปีนี้ ตอนนี้เรายังไม่ค่อยรู้เลยว่า Land มันคืออะไร ตอนนี้มันขายอยู่ไปประมาณ1ส่วน4ของ Land ทั้งหมดที่มีครับ ตรงที่ เปิดอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงสีเทาๆนี่เดี๋ยวมันจะมาอีกทีตอนประมาณกลางปีปลายปีนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่เคยเข้าไปดูเล่นๆใน Marketplace ก็จะเห็นนะครับว่าเดี๋ยวนี้ land ราคามันโหดกันมากๆเลย ยิ่งถ้าเกิดเป็น land ตรงสีดำที่อยู่ขอบ ตรงกลางสุดมันจะอันที่ราคาต่ำที่สุดตอนนี้ก็ประมาณ 16 ล้าน ส่วนถ้าเกิดเป็น land ที่อยู่ไกลๆออกไปหน่อยก็จะราคาถูกลงมาหน่อย แต่ land plot หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณหลักแสน ก็ถือว่าแพงทีเดียว ก็ถือว่าเสี่ยงมากๆ ถ้าเกิดจะซื้อมาลงทุนตอนนี้ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า land ในอนาคตมันจะเอาไว้ใช้ทำอะไร ต่อมาผมจะต้องมาอธิบายว่าถ้าเกิดเราจะเล่น PVP อย่างเดียวกับ PVP แล้วก็ PVE มันต่างกันยังไง เอาตรงๆผมคิดว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีความต่างที่ผมควรจะบอกให้ทุกคนรู้ครับ ก็คือถ้าเกิดเรามาดูยกตัวอย่างการ์ด2การ์ดนี้นะครับ การ์ดแรก ability ของมันก็คือมันจะ target bug ถ้าเกิดเลือดมันเหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง ส่วนการ์ดที่ 2 ก็คือมันจะได้ attack บวก ถ้าเกิด Axie ตัวนี้ไป attack beast bug หรือว่า mechanic ครับ ซึ่งใน PVE หรือว่าเวลาเราเล่นกับบอทมันจะไม่พวกตัวพวกนี้มันจะไม่มี class ครับ แล้ว ability ของการ์ดพวกนี้มันก็จะไม่ได้ใช้ ถัดมาเราก็มาดูการ์ดอีก 2 อันนะครับ อันแรกก็คือเราจะ gain 1 energy ถ้าเกิด target มันตีเร็วกว่าเรา ส่วนอันที่ 2 ก็คือถ้าเกิดตัวนี้ตีเป็นตัวสุดท้ายมันจะได้ boost เพิ่มอีก 20%สรุปสั้นๆ ก็คือการ์ด 2 การ์ดนี้ต้องเป็นการ์ดที่ตีหลังๆ เพื่อที่จะทำให้เอฟเฟกของมัน work ถ้าเกิดเราเล่น Axie ไปจนถึงประมาณด่าน 26-27 ส่วนใหญ่บอทมันก็จะตีช้ากว่าเราเสมอครับ เพราะฉะนั้นการ์ด 2 การ์ดนี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราเล่นประมาณด่าน 30 ซึ่งมันก็ไม่ใช่ด่านที่เราจะเล่นชนะง่ายๆได้ภายใน 1 เดือน สรุปก็คือถ้าเกิดเราจะเล่นทั้งกับบอทแล้วก็ทั้งกับคน เราก็จะต้องมีการ์ดทั้ง 2 อย่างทั้งที่เป็นมีใช้ class กับ speed มาเป็น ability กับที่ไม่มีนะครับ เพราะถ้าเกิดมีแต่การ์ดที่เป็น ability เกี่ยวกับ speed แล้วก็ class มันจะไม่มีผลใน PVE เลย แล้วเราก็จะเสียเปรียบกับเวลาเล่นกับบอท ต่อมาพอมาถึงตัว Axie PVP กับ PVP เดี๋ยวผมก็จะไปสอนจัดทีมก่อนนะครับ แล้วพอจัดทีมเสร็จผมก็จะแบ่ง Axie ออกเป็น 4 ชนิดตามงบประมาณ ให้เพื่อนเพื่อนดูกันว่าเราจะเล่นอะไรดี ในเกมแต่ละเกมที่เราเล่น Axie Axie มันจะมีเลน 3 เลนครับ เลนบน เลนกลาง แล้วก็เลนล่าง เราสามารถนำตัวของเรา 3 ตัวมาใส่ไว้ในเลนไหนก็ได้ ซึ่งการที่เราใส่แตกต่างกันมันก็จะมีผลต่อการสู้ครับ สมมุติว่าเราใส่ Axie 2 ตัวไว้ข้างๆกันที่เลนบนกับเลนล่าง ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ที่จะโจมตีเราอยู่ตรงเลนกลาง เขาก็จะต้องสุ่ม 50%เพื่อที่จะ attack ตัวบนหรือตัวล่างครับ เขาจะไม่รู้ว่าเขาจะได้ attack ตัวไหน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอา Axie ทั้ง 3 ตัวของเรามาอยู่ตรงกลาง คู่ต่อสู้ก็จะรู้ว่าเวลาเขาโจมตีเราเขาจะโจมตีตัวแรกก่อน แล้วก็ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับทีมนะครับว่าแต่ละทีมจะใช้อะไร อย่างเช่นทีมนี้ของผมเป็นทีมแท้ง1ตัว heal 1ตัว แล้วก็ตัวโจมตี 1 ตัวนะครับ ผมก็จะเอาแท้งของผมไว้ตรงกลางข้างหน้าสุด ตัว heal ไว้ข้างหลังตาม เพราะว่า skill การ heal ส่วนใหญ่ มันจะ heal ได้ต่อเมื่อ healer อยู่ข้างหลังของตัวที่จะ heal ครับ ส่วนนกของผมผมจะไว้หลังสุด ซึ่งผมก็จะมี choice 3 choice ว่าจะไว้ตรงบนกลางหรือล่าง ตอนนี้ผมจะไว้ตรงบนสุดครับ เพราะว่าเวลาเขามีตัวอยู่ติดกันบนและล่าง ผมจะได้ไม่ต้องมาคอยสุ่มว่าผมจะต้องตีบนหรือล่าง ผมจะรู้ทันทีว่าผมจะได้ตีตัวบนก่อนเพื่อที่จะฆ่าให้ตายทีละตัว จัดทีมเป็นแล้วเราก็มาดูเลือกซื้อกันเลยครับ ผมก็แบ่ง Axie พวกนี้เป็น 4 ชนิดครับ อันแรกก็คือ Floor Axie นะครับ Floor Axie ภาษาไทยก็แปลว่า Axie พื้น อันนี้เขาใช้เรียก Axie ตัวที่เวลาเราเข้ามาใน Marketplace แล้วมันอยู่แรก ๆ เลยครับ มันคือ Axie ที่ราคาต่ำที่สุดในตอนนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้ามาดูตัวหนึ่งนะครับ มันจะมี body part ที่มั่วมาก ๆ อย่างเช่นตัวนี้ก็มี body part อยู่ 3 ชนิด มีทั้งนก มี beast แล้วก็มี reptile แล้วก็ถ้าเรามาดูการ์ดของมัน การ์ดของมันก็จะไม่ค่อยมี combo อะไรเลย อย่างเช่น Nutcracker อันนี้มันก็จะต้อง work กับ Nutcracker อันอื่นอย่างเดียว แล้วก็ Pull Fling อันนี้มันก็เป็นแค่ทำให้เพื่อนเรา skip target มันก็ไม่ค่อย work ถ้าเกิดเราจะเป็น bird ตัวที่เอามา build ตีนะครับ แล้วก็ Floor Axie อีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เห็นฮิตก็คือตัวเขาขายไข่เลยครับ เวลาเขาขายไข่เราจะไม่รู้ว่าตัวนี้มันเป็นตัวอะไรแล้วมันมีการ์ดอะไรบ้างหรือธาตุอะไรบ้าง สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องเข้ามา copy and paste ID ของพ่อแม่มันเพื่อเข้าไปดูจากในเว็บที่ผมบอกไปตอนแรกครับ นี่ครับมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นอะไรมั่วมาก ๆ เลยนะครับ ผมยังไม่เห็นอะไรที่มันจะ combo กันได้เลย แล้วก็ตัวนี้พ่อเป็น plant แม่เป็น dusk ก็คือมันจะมีปากกับหางที่อาจจะมีโอกาสเป็น plant ได้เพื่อที่จะทำ combo เพิ่มอีก 10%แต่ว่าเขานี่ไม่น่าจะมีโอกาสเป็น plant แล้วก็ back ก็มีแค่ไม่ถึง 40%ที่จะเป็น plant ได้ ตัวนี้ถ้าเอาตรงๆก็มีโอกาสเป็น pure breed ได้ แต่ว่าโอกาสก็ไม่เยอะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ pure breed มันก็จะเป็นเหมือนกับ floor axie ตัวอื่นๆนั่นแหละครับ แต่เพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกอยู่ที่ประมาณ.035 Ethereum ก็คือเป็นตัวที่ถูกที่สุดใน Marketplace ตอนนี้ ถ้าใครที่อยากลองเสี่ยงดวงดูว่าจะเป็น plant 5-6 อันไหมก็ลองได้ครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดี อันต่อไปก็คือตัว Pure Breed นะครับ Pure Breed ก็คือถ้าเกิดใครดูวิดีโอที่ 3 ของผมก็จะเข้าใจแล้วครับ มันคือตัวที่ธาตุของ Body Part ทั้ง 6 ธาตุเป็นเหมือนกับตัวธาตุของมันเอง ซึ่งตัวพวกนี้ก็จะมี combo แล้วก็ boost 10%ในการเล่นไพ่แต่ละไพ่ แล้วก็ stat ของมันก็จะโฟกัสไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งตามคลาสของมัน อย่างเช่นถ้าเป็น plant ก็จะได้ boost ของเลือดอีก 6 รอบ ก็จะทำให้ plant ตัวนั้นแข็งแรงมากๆ เดี๋ยววิดีโอต่อไปที่ผมจะทำผมจะเลือก Pure Breed มา 5-6 ตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจตอนนี้ให้ดูนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นแค่ Fundamental ก่อนว่าควรเลือกตัวยังไงบ้าง ชนิดต่อไปที่ควรรู้จักก็คือ Special Class ครับ Special Class ก็คือ Class 3 Class นี้ครับ Mechanic Dawn แล้วก็ Dusk คลาส3คลาสนี้มันจะไม่ได้อยู่ในคลาสปกติของ 6 อัน แล้วมันก็จะไม่มี body part ของการ์ดแต่ละการ์ดนี้ครับ อย่างเช่นถ้าเราดู Dust นะครับ เลือดมันจะเท่ากับ Plant เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างแทงแต่ว่า Speed มันจะไปเท่ากับ Aquatic คือจะสูงกว่า Plant เท่าหนึ่งเลยนะครับ มันจะไม่มี skill เลย skill มันจะแค่ 4 เป็นอันที่ต่ำที่สุดในเกม แล้วก็ Marvel ก็กลางๆที่อยู่ที่ 12 ก็เท่ากับ Plant เหมือนกัน ถ้าเราเอา stat 4 อันมาบวกกันมันจะได้อยู่ที่ 52 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวปกติ ถ้าเราเอามาบวกกันมันจะได้แค่ 48 ครับ คือ stat มันจะมากกว่าตัวปกติอยู่ 4 เพราะว่ามันจะไม่มี boost ของ body part ที่ตรงกันให้ 10%เวลาเล่นไงครับ เขาก็เลยให้อันนี้มาเพิ่ม 4 ใครที่อยากจะซื้อตัวพวกนี้ก็ screenshot หน้านี้ไปดูเปรียบเทียบได้นะครับ ว่าตัวไหนมีอะไรดีๆบ้าง ต่อมาผมจะไปดู Axie ชนิดสุดท้ายในการเล่น PVP PVE นะครับ ก็คือ Specific Breed คือถ้าเรากลับไปดูหน้าตะกี้ของคน top ของโลก แล้วเรามาดูที่ 1 ของโลกตอนนี้กัน Indes คนนี้เขาจะมีทีมที่ค่อนข้างแปลกนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราดูตัวนี้ของเขา มันจะไม่ใช่ Pure Breed มันเป็นตัวที่เขาคิดมาเองเพื่อเอา ability ของการ์ด 4 อันนี้มาทำให้มันเข้ากันที่สุด ผมก็ไม่แน่ใจว่าการ์ดนี้เขาจะเล่นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูมันก็เนี่ยครับ มี plant อยู่ 3 อัน มีน้ำอยู่ 2 อัน แล้วก็มี bug อยู่อันหนึ่ง แล้วตัวก็เป็นธาตุน้ำ ก็คือจะเป็นธาตุน้ำที่มี body part 2 อันนี้มาบวกเลือดให้ แล้วก็มีการ์ดที่ 2 อันไม่มี combo 10%กับอีก 2 อันที่มี combo 10%นะครับ ตัวพวกนี้เอาตรงๆผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ก็อย่าเพิ่งไปลองเลยครับ เพราะมันเสี่ยงเกินไป เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับการ์ดแต่ละการ์ดแล้วก็gameplay mechanic เยอะมากๆ ถึงจะทำพวกนี้ได้ แล้วก็บางทีตัวที่เราอยากได้มันก็อาจจะไม่มีขายเราก็ต้องมานั่ง breed เอง ก็จะเสียเวลาแล้วก็เสีย Ethereum อีก ถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรจริงๆ ถ้าให้เทียบกันกับ Axie 4 ชนิดที่บอกไปตอนนี้ ผมคิดว่าอันที่ผู้เล่นใหม่ควรซื้อที่สุดก็คือ Pure Breed ครับ เพราะว่า Pure Breed มันเป็นอันที่เล่นง่ายๆ ได้ combo ยังไงก็ได้ แล้วก็การ์ดส่วนใหญ่ ability เวลาถ้าเกิดเป็นธาตุเดียวกันมันก็จะเอื้อกันอยู่แล้วครับ เราก็ไม่ต้องกลัวมากเวลาจะต้องไปหา combo หรือหาอะไร ส่วนถ้าเกิดเป็น Floor Axie เดี๋ยวผมจะให้ดูราคาเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าสมมุติจะเอานกตัวหนึ่งที่เป็น Pure Breed มันประมาณ.09 Ethereum หรือ 250 ดอล แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Floor มั่วๆ มันประมาณ.06 Ethereum หรือว่าก็คือถูกลงมาอีก.02 ก็ถูกลงมาแค่ประมาณ 80 ดอล ซึ่งผมว่าถ้าเกิดเราเล่นตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราโอกาสชนะใน Arena มันยากมากๆ ผมก็แนะนำว่าให้เพิ่มเงินอีกสัก 80-90 ดอลเพื่อที่จะมาดู Pure Breed ใช้ดีกว่าครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากได้ Pure Breed เพราะว่าคิดว่ามันยังแพงไปอยู่ ผมก็แนะนำให้ใช้ ตัวที่ Pureness 5 อันอย่างน้อย เพื่อที่จะมี combo 3 การ์ดแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งเป็นการ์ดอะไรก็ได้ ก็ลองดูกันนะครับ แล้วพอเพื่อนๆเล่นเป็นแล้วหรือว่าเล่นเก่งแล้ว เราค่อยมาลองดู 3 ธาตุพิเศษครับ เพราะตัว 3 ธาตุพิเศษมันก็ต้องมีความเข้าใจในเกม เพื่อที่จะไป utilize stat ของตัวพวกนี้ก่อนที่จะมาเล่นนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดครับ วิดีโอนี้ก็เสร็จไปแล้วอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ผมหวังว่าข้อมูลที่ผมพูดไปจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้เช้าผมจะอัปโหลดวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำตัว Axie Pure Breed ให้ดู 5 ตัวนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ติชมมาให้กำลังใจผมด้วยครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ